ป้าส้มตำมื้อนี้ค่ะกับทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่ง ทิดนุ้ยอีสานอินดี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับน้องวาริน มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกัน
จ้ะ
น้องเบ้นตำส้มตำมาสู่กิน
สวัสดีค่ะ
ตำเป็นถาดเลยค่ะมื้อนี้ แซ่บๆนัวๆนำกัน
ปูดอกแคคมดีเด้
อู้มือเศร้ารุ่นเขาแรกอยู่
นี่นะ
แต่ว่าบ่ขมปานใดตอนนี้อิ่มเลย
แซ่บบ่ ปลาร้าเป็นตานัวอยู่เบิ่งสีเด้อค่ะ
กินอันนี้เด้กินส้มมะม่วงบ่
อืมสมมุติว่าก็แซ่บ
ตำมะม่วงก็มี
ส้มม่วงก็แซ่บส้มม่วงก็แซ่บ
มะเขือพวง เพิ่นบอกว่าต้องกินเป็นพวง
คำเดียวเราได้เลย
ต้องกิน
ครับ
อย่ามาหลอกลวงถ้ากินเป็นพวงก็ติดคอแย่
ปลาร้าซุ้มนี่ ซุ้มนั่นเขาว่ากันซื้อไหมเป็นของฝากว่าสั่น
ไม่บ่
เดี๋ยวกินเทละเม็ดเทละเม็ดจังซี่
อืม
ฝากซุ้มไทยกรุงเทพ
ใครแน่
ไอ้เนี่ย
ไว้แน่
ที่รัก
รู้สึกว่าจะไม่แย่ถ้าไม่ได้กินเป็นพวง
บักเขือพวงต้องกินเป็นพวงแต่
อันนี้ครับ มะเขือพวงพี่วาริศมาว่าต้องกินเป็นพวงนะท่านว่าลองเบิ่งนะครับกินแมนอีหลีบ่
ก็ต้องกินทีละเม็ดละค่ะจะเป็นพวงนะคะนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เออแมนคำละแมนคำละว่า
ถ้า ถ้าจะอ้าปากกว้างๆถ้าเกิดมะเขือพวงไงล่ะ บ่ถึงที่บ่
แมนคำละว่าอยู่กินทีละเม็ดกับเปิดพวงคือกัน
ค่ะ
เก่งแต่ว่า ประตูนั่นจะยอมมาอยู่หวาน
อะไรอะ
ประตูที่ขับรถ
เสา
กินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆ ประกอเฮิมเนาะ
จ้าบุกเพิ่ม
มีอยู่อันหน่วยนั้นยังบ่ทันได้สับอีกหน่วยนึงน่ะที่เอามาเมื่อเช้าน่ะ สะอ้อนสะออนเป็นปุ่มดีอันนี้ก็หวานดีเนื้อหวานดี
อันนี้ก็มาจากบ้านหลังนี้ก็นะ
เรา
ของของวันมันบ่
เตรียม เตรียมมาว่า
เขาไม่ได้ตู้เย็น
มะกอเฮิมอหย่างก็หน่วยอุ้มปุ่มปะน้องวาลินเจ้า
อืม
มันปุ่มอีหลีเด้อปุ่มปุ่มดีดีเนาะ
อืม
ขนาดว่าพันธุ์อิหยังก็พันธุ์ฮอลแลนด์ยังปุ่ม
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์แบบที่ว่าเอามากินละว่านไว้นะ
อืม
ยี่หัวตะเราฝนตกมามันเกิดเลยหลกหลกหลกไปปลูก เนื้อตันดีบ่
มื้อนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ทิดนุ้ยอีสานอินดี้
ครับผม
แล้วก็น้องวลิน น้องเบน
ค่ะ
พี่แอมฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ